สวัสดีครับ ผมมันพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้พาชมสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ นี่เป็นสวนเป็นพริกนะครับ พริกชี้ฟ้า เนี่ยครับ จะออกดอกขาวๆอย่างเงี้ยฮะ ใครที่เคยเล่นแต่ฟาร์มวิวนะครับ ไม่เคยเห็นสวนพริกจริงๆเนี่ย นี่ครับ พริกชี้ฟ้านะครับ นี่คือไร่พริกนะฮะ ไร่พริกสวนพริก โอ้ท่าทางน่าทานมาก นู่นนะครับ ยาวขึ้นไปเลย นี่ครับไร่พริก ต้นพริกนะฮะ ดูมุมด้านล่างครับ อยู่ที่ปายนะครับ แต่หลายคนที่มาเที่ยวปายอาจจะไม่เคยแวะมาสวนพริกนะครับ <laughs> ก็มาฝากกัน เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้โห ดกจริงๆ วันนี้ลูกมันออกเข้มนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสุกหรือมันโดนโรคอะไร เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะ เขาก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีระบบสปริงเกอร์นะครับ เป็นน้ำฝังท่อมานะครับ ครับไร่พริกที่เมืองปายครับ ตำบลเวียงเหนือ เปลี่ยนบรรยากาศครับ เมืองปายมีอะไรหลากหลายมากกว่าที่คิดนะครับ